ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ รออีกไม่นานสื่อคาดเฮนเดอร์สันกลับมาซ้อมได้อีกครั้งหลังดวลอาร์เซนอลในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ จอร์แดน เฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมของลิเวอร์พูลสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นจะสามารถกลับมาลงซ้อมได้อีกครั้งหลังเกมคอมมูนิตี้ชิลด์กับอาร์เซนอลตามรายงานจาก Evening Standard สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษ หงส์แดงนั้นมีคิวจะต้องดวลกับเดอะกันเนอร์แชมป์ FA คัพที่สนามเวมบลีย์ในวันเสาร์นี้โดยที่พวกเขาจะยังไม่มีชื่อของจอร์แดน เฮนเดอร์สันซึ่งได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา นอกจากนี้เจ้าตัวยังไม่ได้อยู่ในรายชื่อ1ใน 23 คนของทีมชาติอังกฤษในชุดของแกเรธ เซาเกตที่เพิ่งจะประกาศออกมาเมื่อไม่กี่วันนี้เพื่อลงทำศึกยูฟ่าเนชั่นลีกอีกด้วย อย่างไรก็ตามรายงานข่าวดังกล่าวระบุว่าจอร์แดน เฮนเดอร์สันนั้นจะสามารถกลับมาลงซ้อมได้หลังเกมที่พบกับอาร์เซนอล โดยอาจจะมีชื่อในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดสนามที่ลิเวอร์พูลจะพบกับลีดส์ยูไนเต็ดซึ่งจะแข่งขันกันในวันที่ 12 กันยายนนี้ กรูยิชเนื้อหอม มิลานและเบเนเวนโตสนดึงตัวร่วมทัพ ตุตโต้เมอร์คาโตสื่อชื่อดังของแดนมักกะโรนีเปิดเผยว่าสโมสรเอซีมิลานและเบเนเวนโตสโมสรจากศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนั้นแสดงความสนใจอยากจะเซ็นสัญญากับมาโก้กรูยิชกองกลางทีมชาติเซอร์เบียของหงส์แดงลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ ทั้งเอซีมิลานและเบเนเวนโตพยายามจะแย่งชิงลายเซ็นของดาวเตะลิเวอร์พูลในวัย 24 ปี ที่เคยถูกส่งตัวไปให้สโมสรแฮร์ธ่าเบอร์ลินยืมตัวไปใช้งานนาน 2 ปี และทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจอีกด้วย โดยจากสภาวะเศรษฐกิจในช่วงโควิด -19 นั้นทำให้ทางแฮร์ธ่าเบอร์ลินเลือกที่จะไม่ยอมจ่ายเงิน 18 ล้านปอนด์เพื่อซื้อขาดมิดฟิลด์ชาวเซิร์ฟรายนี้ไปร่วมทีมแบบถาวร ทำให้สโมสรจากแดนมักกะโรนี2สโมสรนั้นมีโอกาสคว้าเขาไปร่วมทีมในเวลานี้ โดยระหว่างที่เจ้าตัวลงเล่นให้กับแฮร์ธ่านั้นมาโก้กรูยิชทำไปได้ 4 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์อย่างไรก็ดีเขาเพิ่งลงสนามเพียงแค่ 14 เกมให้กับหงส์แดงนับตั้งแต่ที่ย้ายมาเมื่อปี 2016 เท่านั้น เบเนเวโดตกเป็นข่าวว่าพวกเขาได้ทำการเจรจากับลิเวอร์พูลแล้วโดยยื่นข้อเสนอขอยืมตัวพ่วงออปชั่นการซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์หน้าและจะต้องย้ายถาวรทันทีถ้าหากทีมนั้นรอดจากการตกชั้น โดยไม่ใช่เพียงแค่ 2 ทีมจากแดนมักกะโรนีเท่านั้นที่สนใจกรูยิชในเวลานี้เพราะทางแอสตันวิลล่าคริสตัลพาเลซไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตและโบรุสเซียเมนเช่นกัตบรัก ต่างก็อยากจะได้ตัวเขาไปเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยเช่นกัน สื่อเมืองผู้ดีเผย หงส์แดงยังไร้แผนเสนอสัญญาใหม่ให้กับไวนาดุม มีรายงานข่าวจากสื่อที่น่าเชื่อถือของแดนผู้ดีอย่าง The Telegraph เปิดเผยข้อมูลล่าสุดว่า หงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้น ยังคงไม่มีแผนที่จะเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับจอร์จินิโย ไวนาดุม กองกลางตัวเก่งทีมชาติฮอลแลนด์ของทีม ไวนาดุมมิดฟิลด์วัย 29 ปี ถือว่าเป็นนักเตะที่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างคงเส้นคงวา และเป็นหนึ่งในกำลังหลักของหงส์แดงตลอดหลายฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ทว่าจากสถานการณ์ในตอนนี้ เจ้าตัวเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลจนถึงปี 2021 เท่านั้น จากรายงานข่าวล่าสุดได้เปิดเผยออกมาว่า ลิเวอร์พูลนั้นยังไม่มีแผนเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับแข้งชาวดัตช์รายนี้แต่อย่างใด โดยนักเตะนั้นยังคงเป็นส่วนหนึ่งของทีม ซึ่งอาจจะเป็นกรณีเดียวกันกับแดเนียล สเตอร์ริดจ์และอดัม ลาลาน่าที่ให้อยู่กับทีมจนครบสัญญา แล้วก็ตัดสินใจแยกทางจากกันไปด้วยดี แต่ก็ยังมีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลนั้นจะยอมรับฟังข้อเสนอจากทีมอื่นด้วยเช่นกัน โดยข่าวลือล่าสุดของลิเวอร์พูลในตอนนี้ พวกเขากำลังมองไปที่เตียโก อัลกานตาล่ากองกลางตัวเก่งของเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกที่สถานการณ์ของสัญญานั้นเป็นลักษณะเดียวกันกับไวนาดุม และทางสโมสรต้นสังกัดของนักเตะรายนี้ ต้องการค่าตัวที่ 27 ล้านปอนด์ในการปล่อยตัวเตียโก้ให้ไปอยู่กับสโมสรใหม่ โดยสำหรับจอร์จินิโย ไวนาดุมนั้น เจ้าตัวเองก็ตกเป็นข่าวอย่างหนาหูกับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาที่ได้นายใหญ่อย่างโรนัลด์ คูมัน อดีตผู้จัดการทีมชาติฮอลแลนด์ ซึ่งมีความชื่นชอบในไวนาดุมเป็นอย่างมาก และรู้สึกประทับใจฟอร์มการเล่นของเขาในนามของทีมชาติฮอลแลนด์อีกด้วย เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดขออาสาพาบิลสเตอร์ไปปั้นต่อ 90 Minutes เว็บไซต์ฟุตบอลชื่อดังระบุเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้เปิดการเจรจากับลิเวอร์พูลสอบถามถึงโอกาสในการขอยืมตัวเรียนบิลสเตอร์กองหน้าวัยรุ่นฟอร์มแรงของลิเวอร์พูลไปใช้งานในฤดูกาลหน้าท่ามกลางกระแสข่าวและความสนใจจากอีกหลายสโมสร เรียนบิลสเตอร์หัวหอกวัย 20 ปีถูกส่งไปให้กับสโมสรสวอนซีซิตี้ยืมตัวใช้งานเมื่อปลายฤดูกาลก่อนโดยเขายิงไปได้ถึง 11 ประตูจากการลงสนาม 22 เกมในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ ถึงแม้ว่าสาวกของลิเวอร์พูลนั้นอยากจะเห็นเรียนบิลสเตอร์อยู่ช่วยงานเจอเกนคล็อปในฤดูกาลหน้า แต่ทีมจากถิ่นแอนฟิลด์กลับมองว่าการปล่อยยืมคือออปชั่นที่ดีที่สุดสำหรับตัวนักเตะและสโมสรเอง โดยนอกเหนือจากทีมดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วนั้น ยังมีอีกหลายสโมสรที่อยากจะได้ตัวเขาไปช่วยล่าตาข่าย นำมาโดยทีมน้องใหม่อย่างลีดยูไนเต็ด นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ฟูแล่ม และคริสตัลพาเลซ อย่างไรก็ดีดูเหมือนว่าทีมดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั้นจะได้เปรียบกว่าสโมสรอื่น เพราะคริสไวเดอร์มองว่าเรียนบิลสเตอร์นั้นเหมาะกับระบบการเล่นของพวกเขา และน่าจะมีโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องอีกด้วย เวนรูนี่ออกโรงฟันธงแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ถ้าหากแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เมสซี่ และลิเวอร์พูลคว้าติเอโก้ เวนรูนี่อดีตกองหน้าของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ออกโรงฟันธงทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลหน้า ว่าจะตกเป็นของทีมไหน ระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หงส์แดงลิเวอร์พูลและสิงโตน้ำเงินครามเชลซี โดยพูดถึงลีโอเนลเมสซี่ที่กำลังมีโอกาสย้ายมาค้าแข้งยังแดนผู้ดีอีกด้วย เวนรูนี่กองหน้าคนดังของสโมสรดาร์บี้เคาน์ตี้เชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นมีโอกาสจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล 2020-2021 มากที่สุด ถ้าหากพวกเขาสามารถดึงตัวเตียโก อัลกันตาล่ากองกลางชาวสเปนมาจากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกได้สำเร็จ โดยมองว่าจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดียิ่งกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะไปดึงตัวลีโอเนลเมสซี่กองหน้าของบาร์เซโลนามายังถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเสียอีก อดีตดาวยิงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แสดงความคิดเห็นผ่านทอล์กสปอร์ต หลังจากที่เจ้าตัวถูกถามว่าคุณคิดว่าสโมสรไหนจะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลหน้า โดยเวนรูนี่ได้ตอบว่า ผมคิดว่าคงจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ก็ลิเวอร์พูล ถึงแม้ว่าเชลซีจะกำลังเซ็นสัญญากับนักเตะดีๆหลายราย และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็มีนักเตะที่มีศักยภาพสูงหลายรายก็ตาม ผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังคงตามหลังทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกเยอะ ส่วนเชลซีกับนักเตะใหม่ก็คงจะต้องใช้เวลาอีกสัก1 ปี เพื่อที่จะทำให้นักเตะทุกคนเข้าขากัน ดังนั้นผมจึงคิดว่ามันจะเป็นการแย่งแชมป์ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูล และถ้าหากลิเวอร์พูลได้ตัวเตียโก้มาจากบาเยิร์นมิวนิกจริงๆแล้วล่ะก็ ผมเชื่อว่าพวกเขาจะได้แชมป์ มันจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีกว่าเมสซี่มาแมนเชสเตอร์ซิตี้เสียอีก เวนรูนี่กล่าว พร้อมกันนี้เวนรูนี่ยังพูดถึงลิโอเนลเมสซี่เอาไว้ว่า ผมรู้ว่าเขาเริ่มจะอายุมากแล้วแต่เขาก็เป็นนักเตะที่มีทุกอย่างเขาสามารถที่จะสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูยิงประตูได้ด้วยตัวเองกำหนดเกมและเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาล เขาเป็นหนึ่งในนักเตะเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่ผมต้องการนั่งชมการเล่นของเขา ทั้งเมสซี่และคริสเตียโนโรนัลโดได้สร้างมาตรฐานที่ยอดเยี่ยมเอาไว้ ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ผมไม่คิดว่าพวกเราจะได้เห็นกันอีกแล้วแต่สำหรับผมลีโอเนลเมสซี่มีระดับที่แตกต่างกับโรนัลโดอยู่บ้าง เวนรูนี่อดีตกองหน้าของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าถ้าหากลิเวอร์พูลได้ติอาโก้และแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เมสซี่มาร่วมทีมจริง สโมสรไหนจะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาครองได้สำเร็จ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าหากคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเราอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวันวันละ3รอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับและฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเราที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจคุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับขอบคุณครับ